กัดปันเอาดลลรากัดคอแล้วเอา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 แล้วเอาเอาเอาเริ่มมีปากเสียงครับโปโปแรงไปแล้วเอากัดไข่เลย้ดราไอ้นี่แ่บโป้กัดน้องแรงนะโอ้โหเฮ้ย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 ไอ้น้องนแหละไอ้น้องหละ แขงสักสีครับตีด้วยนการตลาลาที่สองส้ไมนได้หนีไว้สุไมนได้หนีเว้ยอ้าพอพ่อพ่อปอมาเล่นแล้วลูปปอมาปอวันนี้ปอวันนี้สิปอ